ครับมาสองสูบครับคูโบต้าสองสูบ Z สี่แปดสองกันนะครับ สวยๆเดิมๆ มองไม่โอ้จะต้องเทน้ำให้ทุกตัว นั่นนี่วะเอา เออมันพุ่งเลย อัดน้ำเข้าไปพุ่งเลยเอาเครื่องเดิมๆสวยๆนะครับนี่ท่อน้ำขาวๆเนี่ยโอเคไปฟังเสียงเลย โอ้ ดูน้ำเลี้ยงดูน้ำเลี้ยงอ่า เดี๋ยวดูน้ำมันขึ้นก่อน โอ้ข้างในข้างในกิฟเลยอ่ะ น้ำมันก็ขึ้นนะเนี่ยเห็นไหมเนี่ยกระเดียกเนี่ยเนี่ยแจ๋วเลย อ่า โอ้ ไม่กระเด็นครับ แน่นอน อ่าพอระบายมาดู โอ้ลมดันยังไม่มีเลย เราต้องเร่งให้ร้อนครับ อ่า แจ๋วครับ เราก็เติมน้ำให้เรื่อยๆ แต่ว่ารุ่นนี้มันมันมันเหมือนมันไม่ได้ใช้ติ๊กอะ เนี่ย มันมีแรงอัดของมันนะอ่า แสดงว่าน้ำมันอยู่ล่างใช้ได้นะ ไป แรงอัดแรงเบี่ยงดีครับเราก็จะเทสน้ำเช็คดูไม่มีรั่วไม่มีซึมนะครับแจ๋วครับ